สวัสดีค่ะ เด็กๆก็กลับมาพบกับอาจารย์อายนะคะเนาะในรายวิชานะคะ กฎหมายธุรกิจเนาะ วันนี้ก็จะเป็นในหน่วยที่ 4 นะคะ ในเรื่องของการซื้อขายการแลกเปลี่ยนนะคะ แล้วก็การให้นะคะ ซึ่ง ขออนุญาตเป็นออนไลน์แบบนี้ไปก่อนเนาะเพราะครูต้องกักตัวนะคะ ก็เดี๋ยว ถ้า ไม่หายอะไรเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็คือครูไม่ได้เป็นนะ ก็คือตอนนี้ครูกักตัวอยู่นะคะ ก็ถ้าสมมติว่าได้กลับเข้าไปวิทยาลัยก็จะได้ไปสอนไม่ต้องอัดคลิปนะคะเนาะก็สำหรับเรื่องของการซื้อขายนะคะเนาะ การซื้อขายเนี่ยโดยปกติแล้วเนาะตามกฎหมายเนี่ยเขาจะต้องทำเอกสารหรือว่าหลักฐานที่เรียกว่าเอกเทศสัญญานะคะ ซึ่งในชีวิตประจำวันเนี่ยในการซื้อขายเนี่ยเราก็จะมีสัญญาเนาะซึ่งจะเรียกว่าสัญญาซื้อขาย หรือว่าสัญญาจะซื้อจะขายนะคะ ซึ่ง ในความหมายของ การซื้อขายก่อนนะคะ ซึ่งความหมายแล้วก็ลักษณะของสัญญาซื้อขายเนี่ยเขาบอกไว้ว่าสัญญาซื้อขายเนี่ยก็จะหมายถึงสัญญานะคะ ซึ่งบุคคลหนึ่งเนี่ยเขาจะเรียกว่าผู้ขายเนาะโอนกรรมสิทธิ์แห่งทรัพย์สินนะคะ ให้แก่อีกบุคคลหนึ่งเนาะจะเรียกว่าผู้ซื้อนะคะ แล้วก็ผู้ซื้อเนี่ยเขาจะตกลงว่าจะใช้ราคาทรัพย์สินเนี่ยให้แก่ผู้ขายนะคะ โดยในทางกฎหมายเนี่ยเราจะเรียกสัญญาซื้อขาย หรือสัญญาซื้อขายเสร็จเด็ดขาดนะคะ ซึ่งลักษณะนี้ที่เกิดขึ้นของสัญญาซื้อขายก็จะมีดังนี้ อันดับแรกเนาะ อันดับแรกก็จะเป็นผู้ขายเนี่ยต้องโอนกรรมสิทธิ์ให้แก่ ในทรัพย์สินให้แก่ผู้ซื้อนะคะ อันดับที่2ก็คือผู้ซื้อเนี่ยต้องใช้ราคาสินค้าเนี่ยแก่ผู้ขายหรือว่าผู้ซื้อเนี่ยต้อง พอคนขายเขาขายให้เราเราก็ต้องจ่ายเงินให้กับเขาเนาะ ซึ่งทางนี้เนี่ยเขาบอกว่า ลักษณะของ สัญญาซื้อขายนะคะ โดยทั่วไปเนี่ยอาจจะตั้งอยู่บนหลักของเรื่องสัญญา ก็คือต้องมีการทำคำเสนอคำสนองเนาะแล้วก็เรื่องของความสามารถของบุคคลนะคะ ตลอดจนวัตถุประสงค์ของสัญญาที่ไม่ต้องห้าม ตามกฎหมายนะคะ แล้วก็ไม่ขัดต่อความสงบ ความเรียบร้อย แล้วก็ศีลธรรมอันดีของประชาชนด้วยนะคะ โดยทรัพย์สินที่สามารถซื้อขายกันได้เนาะก็จะมีทั้งสังหาริมทรัพย์ อสังหาริมทรัพย์นะคะ เว้นแต่ทรัพย์สินบางประเภทที่กฎหมายเนี่ยเขากำหนดห้ามไว้นะคะ หรือว่า สาธารณสมบัติของแผ่นดินนะคะ ทีนี้การโอนกรรมสิทธิ์ในสัญญาซื้อขายเนาะเขาบอกว่าตามหลักกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินจะโอนไปยังผู้ซื้อเมื่อทำสัญญาซื้อขาย เว้นแต่นะคะ กรณีที่1ก็คือถ้าสัญญามีเงื่อนไขหรือว่ามีเงื่อนเวลาในกรรมสิทธิ์โอนนะคะ เมื่อเงื่อนไขสำเร็จหรือว่าถึงเงื่อนเวลานั้นแล้วนะคะ ก็ อย่างเช่น ครูเนี่ยซื้อรถเป็นเงินผ่อนเนาะเงินผ่อนในที่นี้ก็คือเราต้องชำระเงินทุกๆเดือน จนถึงงวดที่เขากำหนดนะคะ สมมติ 72 งวดก็ต้องชำระให้ครบ 72 งวด กรรมสิทธิ์ถึงจะตกเป็นของครูเนาะก็คือ ชำระในที่นี้คือเราชำระโดยการมีเงื่อนไขมีเงื่อนเวลาในการโอนกรรมสิทธิ์เนาะพอเมื่อถึงเงื่อนไขสำเร็จแล้วก็คือครูโอนรถครบ ทุก สัญญา ทุกบาทที่เขาอันนี้เสร็จเรียบร้อยละกรรมสิทธิ์นั้นก็จะตกเป็นของครูทันทีนะคะ ข้อที่2ถ้าซื้อขายทรัพย์สินยังไม่ได้กำหนดลงแน่นอนกรรมสิทธิ์จะโอนเมื่อชั่งตวงวัดหรือคัดเลือกแล้วนะคะ 3หากลำพังแค่การชั่งตวงวัดหรือคัดเลือกแล้วยังไม่ทราบราคาต้องทำให้ทราบราคาเสียก่อนกรรมสิทธิ์ถึงจะโอนนะคะเนาะอย่างเช่นสมมุติว่าเราทำการซื้อน้ำตาลเนาะเป็นหาบเนี่ย310หาบซึ่งบรรจุไว้ในกระสอบเต็ม ทั้ง310กระสอบเนาะ ทีนี้กระสอบละ1หาบ แล้วก็น้ำตาลเนี่ยเขาเก็บไว้เป็นสัดส่วนโดยที่เราไม่ต้องชั่งตวงนะคะเมื่อผู้ซื้อชำระราคาแล้วทางราชการบังคับซื้อผู้ขายก็ไม่ต้องรับผิด เนาะหรือตัวอย่างที่1223นะคะเขาบอกว่าทำสัญญาขายอิฐเตาประมาณนี่คือโดยการประมาณเนาะ220,000 แผ่นซึ่งอยู่ที่ลานเป็นเงิน 7,000 บาทดังนี้การขายอิฐเป็นเตาซึ่งมีจำนวนแน่นอนคือ2เตาแล้วก็ราคาก็แน่นอนละคือ 7,000 บาทแม้จะกล่าวถึงจำนวนอิฐไว้ด้วยแต่ก็เป็นการกล่าวโดยประมาณนะคะเพราะฉะนั้นกรรมสิทธิ์ในอิฐ ย่อมผ่านจากผู้ขายไปยังผู้ซื้อตั้งแต่ขณะทำสัญญากันแล้ว เนาะ ทีนี้แบบของสัญญาซื้อขาย แบบของสัญญาซื้อขายเนี่ยเขาบอกว่าการซื้อขายโดยปกติเนาะ จะไม่มีแบบนั่นคือเวลาเรากล่าวถึงว่าเราทำสัญญาอาจจะเป็นการตกลงกันด้วยวาจาสัญญานะคะก็เกิดขึ้นได้ตามกฎหมายแล้วนะคะซึ่งกฎหมายเนี่ยเขาได้กำหนดให้มีข้อยกเว้นไว้สำหรับทรัพย์บางประเภทที่จะทำการซื้อขายกันนะคะโดยต้องทำตามแบบดังนี้ 1 ก็คือการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ 2 ก็คือการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์พิเศษเนาะ คำว่าสังหาริมทรัพย์พิเศษก็จะได้แก่พวก เรือยนต์นะคะที่มีระวางนะคะก็คือมี เขาเรียกว่าน้ำหนักเนาะตั้งแต่5ตันขึ้นไปนะคะหรือว่าจะเป็นแพนะคะแพนี่ก็คือหมายถึงเรือนแพเนาะหรือสัตว์พาหนะนะคะอย่างเช่นช้างม้าวัวควาย ลาล่อนะคะเป็นต้นเนาะอันนี้ก็คือต้องมีกำหนดนะคะต้องมีแบบไว้นะคะซึ่ง แบบในที่นี้ก็คือจะเป็นการซื้อขายทรัพย์ประเภทนี้เราจะต้องทำตามแบบก็คือจะต้องทำแบบหนังสือแล้วก็มีการจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ถ้าไม่ทำตามแบบที่กฎหมายเขากำหนดก็จะมีผลเป็นโมฆะนะคะทำให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยไม่มีสิทธิ์ต่อกันเนาะยกตัวอย่างเช่นนายแดงเสนอซื้อบ้านจากนายดำนะคะทีนี้นายดำก็ตอบตกลงสัญญาโดยทำสัญญาลงลายมือชื่อของทั้งสองคน นะคะ แต่ทีนี้สัญญาในที่นี้ก็จะเป็นโมฆะเพราะไม่ได้ทำตามแบบในตามแบบที่นี้คือเราจะต้องทำสัญญาต่อหน้าเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่เพราะฉะนั้นนายแดงก็ไม่สามารถที่จะเรียกร้องให้นายดำเนี่ยขายบ้านได้ส่วนนายดำเนี่ยก็เรียกร้องให้นายแดงเนี่ยใช้ราคาไม่ได้เหมือนกัน นะคะ ในส่วนของการฟ้องร้องคดีตามสัญญาซื้อขายเนาะโดยหลักแล้วเนี่ยเมื่อคำเสนอตรงกับคำสนองสัญญาก็จะเกิดขึ้นนะคะและเมื่อสัญญาเนี่ยเป็นบ่อกเกิดแห่งหนี้นะคะลักษณะหนึ่งก็เท่ากับว่าคู่สัญญาของเราเนี่ยก็จะเกิดสิทธิหน้าที่ระหว่างกันและกัน ซึ่งหากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนาะผิดสัญญานะคะอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยก็สามารถที่จะฟ้องร้องให้รับผิดตามสัญญาได้ ในเรื่องของการซื้อขายก็เช่นเดียวกันเนาะเมื่อสัญญาซื้อขายเกิดขึ้นนะคะหากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งผิดสัญญาก็จะนำมาสู่สิทธิในการฟ้องร้องคดี แต่เมื่อสัญญาซื้อขายเป็นสัญญาที่พบมากที่สุดในบรรดาสัญญาทั้งปวงเนาะเพราะฉะนั้นศาลเนี่ยเขาก็เลย มีข้อกำหนดนะคะเพื่อที่จะไม่ให้มีคดีจำนวนมากเกิดขึ้นนะคะก็เลยมีข้อกำหนดว่า หลักเกณฑ์เรื่องของการซื้อขายบางประการนะคะที่จะนำไปสู่สิทธิ์ในการนำเรื่องฟ้องร้องศาล ต้องเป็นดังนี้นะคะ อันดับแรกก็คือสัญญาจะซื้อจะขายเนาะ สังหาริมทรัพย์และสังหาริมทรัพย์พิเศษนะคะหรือสัญญาซื้อขายสังหาริมทรัพย์ที่มีตั้งแต่ ราคาตั้งแต่ 20,000 บาทขึ้นไปเนาะอาจจะอย่างเช่น 20,000 บาทในที่นี้ก็คืออย่างเช่นสมมุติว่าครูเป็นหนี้ ใครมานะพลครูเป็นหนี้มานะพลเนาะทีนี้เป็นหนี้ในที่นี้ครูอาจจะเป็นหนี้แค่ 20,000 บาทคำว่า 20,000 บาทขึ้นไปไม่ได้แปลว่า 20,000 บาทที่ครูเป็นหนี้กับมานะพลเนี่ยโดยมีสัญญาซื้อขายถูกต้องเนี่ยครูจะไม่ต้อง มานะพลไม่สามารถฟ้องร้องครูได้นะแต่ว่าในที่นี้เนี่ยคือมานะพลเนี่ยสามารถฟ้องร้องครูได้เพราะศาลเขากำหนดไว้ว่า กฎหมายเนาะเขากำหนดไว้ว่าให้ใช้คำว่าตั้งแต่ซึ่งแปลว่า 20,000 บาทพอดีก็ได้เพราะฉะนั้นครูเป็นหนี้มานะพล 20,000 บาทฉะนั้นมานะพลเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะฟ้องร้องครูได้เช่นกัน นะคะ ทีนี้เขาบอกว่า ในการฟ้องร้องเนาะเขาจะต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือลงลายมือชื่อ ของผู้ต้องรับผิดนะคะแล้วก็ ที่จะนำไปสู่สิทธิ์แล้วก็มีเงินวาง มีเงินวางประจำไว้นะคะแล้วก็ชำระหนี้บางส่วนจึงจะสามารถฟ้องร้องคดีต่อศาลได้นะคะซึ่งการชำระหนี้บางส่วนเนี่ยหากผู้ซื้อชำระบางส่วนแล้วผู้ขายส่งมอบทรัพย์สินบางส่วนแล้วนะคะแต่ก็เป็นหลักฐานในการฟ้องร้องคดีได้เหมือนกัน นะคะ ต่อไปการซื้อขายเฉพาะบางอย่างเนาะมันจะมีทั้งหมดด้วยกันคือ 1 เป็นการขายฝากเนาะ 2 การขายตามตัวอย่าง 3 การขายตามคำพรรณนา การขายเผื่อชอบสุดท้ายการขายทอดตลาดนะคะทีนี้เรามาดูการขายฝากก่อน การขายฝากก็คือสัญญาซื้อขายเนาะที่กำหนดให้ผู้ขายเนี่ยสามารถไถ่ถอนทรัพย์สินคืนได้ นะคะซึ่งการขายฝากเนี่ยยกตัวอย่างเช่นเนาะ นายแดงเนี่ยเขาทำสวนลิ้นจี่นะคะทีนี้เขาปรากฏว่า เกิดฝนตกหนักเนาะผลผลิตออกมาก็น้อยกว่าปกติ ทีนี้ราคาลิ้นจี่ในท้องตลาดเนี่ยก็ยังถูกมากนะคะนายแดงเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องเอาเงินเนี่ยไปหมุน เพื่อที่จะเอาไปทำลิ้นจี่ในฤดูกาลต่อไป แต่เงินที่ขายลิ้นจี่ได้ในงวดนี้มันก็น้อยไม่พอนะคะนายแดงเนี่ยเขาก็เลยนำแหวน ไป ฝากแก่นายดำนะคะซึ่งได้เงินมา 400,000 บาททีนี้เขามีกำหนดไถ่ถอนคืนคือ3ปี ในราคา 450,000 นะคะเขาเรียกจำนวนเงินเนี้ยเขาจะเรียกว่าราคาที่ขายฝาก เนาะและเงินจำนวน 450,000 เนี่ยเราจะเรียกว่าสินไถ นะคะซึ่งสินไถนั้นเนี่ยถ้าคู่สัญญาไม่ได้มีกำหนดกันไว้เนาะกฎหมายก็ให้ไถตามราคาขายฝากก็คือ 400,000 แต่ถ้าสินไถสูงกว่าราคาที่ขายฝากก็จะต้องไม่เกินร้อยละ15 บาทต่อปี นะคะหรือให้ลดลงมาเหลือร้อยละ15 บาทต่อปี เนาะทีนี้เขาบอกว่าโดยกำหนดเวลาในการไถ่ถอนทรัพย์คือ2ประเภทนะคะก็คือถ้าเป็น10ปีจะสำหรับอสังหาแต่ถ้าเป็น3ปีจะสำหรับสังหาริมทรัพย์ ถ้ากำหนดระยะเวลามันเกินกว่าก็ให้ลดลงมาเนาะเหลือ10ปีและ3ปีตามประเภทของสินทรัพย์ นะคะ ส่วนการขายตามตัวอย่างเนาะการขายตามตัวอย่างก็อย่างเช่นเรามีตัวอย่าง ทรัพย์เนี่ยหรือว่าที่จะขายเนี่ยให้ผู้ซื้อดูนะคะแล้วก็ขายสินค้าแบบเดียวกันตามตัวอย่างให้กับผู้ซื้อเนาะอย่างเช่นเขามีเวลามีเซลล์มาขายเครื่องกรองน้ำหน้าบ้านเราอะเรียน เนาะก็คือเราเนี่ย ดูละว่าเราอยากจะได้ตัวที่เซลล์เขานำเสนอขายกับเราเนี่ยเพราะฉะนั้นเซลล์เนี่ยเขาก็จะต้องเอา สินค้าแบบเดียวกันที่เขาเสนอขายกับเราเนี่ยมาขายให้กับเรา เนาะเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเซลล์เนี่ยเขาไม่ได้ขายตามที่ ตัวอย่างที่เขาสาธิตให้เราดูเนาะก็จะถือว่าผิดกฎหมายนะคะเพราะฉะนั้นกฎหมายเขากำหนดว่าต้องขายสินค้าให้ตรงกับตัวอย่างที่นำมาแสดงซึ่งการขายตามตัวอย่างเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเป็นการขายเนาะของตัวอย่างนั้นแต่ก็ต้องขายของที่อยู่ในโกดังหรือว่าสินค้าที่มีลักษณะ ตรงกับตัวอย่างก็ได้นะคะ ส่วนการขายตามพรรณนาเนาะหรือว่าการขายตามเผื่อชอบนะคะการขายตามพรรณนาก็คือผู้ขายเนี่ยคือ จะขายสินค้าให้กับผู้ซื้อโดยที่ผู้ซื้อเนี่ยเขาจะไม่ได้เห็นสินค้าตัวจริง เนาะก็อย่างเช่นเราซื้อของตามออนไลน์ทาง Shopee ทางอะไรอีกอะ Lazada เนาะซึ่งในนั้นอะเราอาจจะกดสั่งเห็นสินค้าในนั้นละเสื้อมันดูหนานะมันดูดีมันดูสวยนะแต่พอสั่งมาสินค้าอาจจะไม่ตรงตามรูปก็ได้ นะคะเพราะฉะนั้นเขาบอกว่า ในส่วนของตรงเนี้ยเนาะแม้จะเห็นเป็นรูปภาพหรือว่าเป็นภาพเคลื่อนไหวในการสาธิตการใช้งานเนาะก็ยังเป็นการขายตามพรรณนาเนาะหรือจะเป็นตัวอย่างอย่างเช่นการขายโฆษณาเครื่องออกกำลังกายทางโทรทัศน์อย่างเงี้ยทางทีวีไดเรกอะไรแบบเนี้ย เนาะเขาจะเรียกว่าการขายตามพรรณนาหรือว่าตามโฆษณานั่นแหละ เนาะ ต่อไปสุดท้ายนะคะการขายเผื่อชอบเนาะการขายเผื่อชอบก็คือเป็นการขายที่เป็นการซื้อการขายเนาะโดยที่เราจะมีเงื่อนไขให้กับผู้ซื้อนะคะซึ่งเงื่อนไขให้กับผู้ซื้อเนี่ยผู้ซื้อเนี่ยต้องได้ตรวจดูทรัพย์สินก่อนที่จะตกลงซื้อนะคะโดยผู้ขายเขาอาจจะกำหนดเวลาให้ผู้ซื้อได้ตรวจดูสินค้าแต่เมื่อสัญญาจะบริบูรณ์ก็ต้องเกิดต่อเมื่อ1ก็คือผู้ซื้อเนี่ยเขาไม่บอกว่าตนได้รับซื้อในช่วงระยะเวลาที่ผู้ขายเขากำหนด หรือว่า2ผู้ซื้อไม่ส่งทรัพย์สินคืนในเวลาที่กำหนด สุดท้าย3นะคะก็คือผู้ซื้อชำระราคาทั้งหมดหรือบางส่วนแล้วก็อีกกรณีก็คือผู้ซื้อเนี่ยนำทรัพย์สินไปจำหน่ายต่อ นะคะ ในส่วนของการขายทอดตลาดเนาะ การขายทอดตลาดนะคะก็คือผู้ขายเนี่ยมีลักษณะเดียวกันกับการประมูลก็คืออย่างที่เราเคยเห็นในภาพยนตร์นั่นแหละนะว่าเขาจะมีการสู้ราคากันซื้อทรัพย์สิน อย่างหนึ่ง หากผู้เสนอราคาเนี่ยเขาไม่มีผู้ที่เสนอราคาต่อ ผู้ดำเนินการทอดตลาดเขาก็จะเคาะไม้นะคะเพราะกฎหมายเนี่ยเขากำหนดไว้แล้วว่าถ้ามันจะซื้อบริบูรณ์ซื้อสมบูรณ์เสร็จจะต้องมีการเคาะไม้เกิดขึ้นทุกครั้ง เนาะเพราะฉะนั้นในกรณีนี้เนี่ยถ้าสมมติว่า กฎหมายเขายังกำหนดว่าถ้าผู้ที่สู้ราคาสามารถถอนการสู้ราคาของตนได้โดยกฎหมายได้กำหนดผู้ที่ถูกห้ามไม่ให้สู้ราคาหรือใช้ให้ผู้อื่นมาสู้ราคาจะได้แก่ใครบ้างก็คือ1อาจจะเป็นผู้อำนวยการทอดตลาดครั้งนั้นเองเนาะหรือผู้ขายเว้นแต่จะได้แถลงไว้ในคำโฆษณาในการขายทอดตลาดนั้น นะคะ ต่อไปในเรื่องของการแลกเปลี่ยนเนาะหรือว่าสัญญาการแลกเปลี่ยนนะคะก็คือเป็นสัญญาที่คู่กรณีเนี่ยเขาต่างโอนกรรมสิทธิ์ทรัพย์สินให้แก่กันและกันเนาะซึ่งคู่สัญญาเนี่ยเขาจะมุ่งไปที่การตกลงนำกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินมาแลกกันนะคะโดยที่ไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งให้และฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตอบแทนเช่นนี้ก็ไม่ใช่การแลกเปลี่ยนเนาะอย่างเช่นสมมุติว่าแดงเนี่ย แดงและดำเนี่ยเปิดร้านขายของชำซึ่งแดงก็มีน้ำปลาเนี่ยเหลืออยู่10ลังดำมีน้ำตาลเหลืออยู่5กระสอบ ร้านของแดงก็ต้องการ ร้านของแดงเนี่ยน้ำตาลหมด ส่วนร้านของดำก็น้ำปลาหมดพอดีทั้งสองก็เลย ไม่อยากจะสั่งเพิ่มเนาะก็เลยตกลงแลกเปลี่ยนน้ำปลา5ลังกับน้ำตาลอีก3กระสอบ นี่นะคือการแลกเปลี่ยนเกิดขึ้น ส่วนถ้าสมมุติว่าดำเปิดร้านใหม่แล้วแดงนำ น้ำตาลมาให้เป็นการยินดีเนี่ยอันนี้ไม่ได้เป็นการแลกเปลี่ยนนะคะเนาะคือเขาเป็นการเจตนาให้นะคะเนาะโดยที่ไม่ได้เป็นการแลกเปลี่ยนนะคะหรือ นายฟ้าเนี่ยตกลงกับนางฟางเนาะว่าจะนำแมวของตนเนี่ยมาแลกกับหมา หรือว่าสุนัขอะเนาะ วันต่อมาเนี่ยนายฟ้าเขานำแมวมาให้นายฟางละแต่สุนัขของนายฟางเนี่ยเขาเกิดไม่สบายนะคะนายฟ้าเนี่ยเขาจึงเอามาให้ในวันถัดไป เนาะ ทีเนี้ย ต่อไปนะคะก็จะเป็นเรื่องของการให้ เนาะสุดท้ายละเรื่องของการให้นะคะคือการให้เนี่ยก็คือสัญญาบุคคลหนึ่งเขาจะเรียกว่าผู้ให้ เนาะทรัพย์สินของตนเนาะให้แก่อีกคนหนึ่งซึ่งเรียกว่าผู้รับหรือว่าผู้รับยอมรับเนาะเอาทรัพย์สินนั้นเนี่ยโดยการให้นั้นสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อเขาส่งมอบสินทรัพย์ให้ นะคะซึ่งการให้เนี่ย เนาะ ซึ่งการให้เนี่ยเขาบอกว่า เมื่อการให้ไม่สมบูรณ์ก็ไม่จัดว่ามีสัญญาดังนั้นจึงไม่สามารถฟ้องร้องให้การ ฟ้องร้องให้มีการให้ได้อย่างเช่นนายแดงเนี่ยเขาบอกนายดำว่าจะนำเงินมาให้ 3,000 บาท ซึ่งถามว่าเอาหรือไม่เอาเนาะทีนี้นายดำก็ตอบว่าเอาทีนี้ต่อมาเนี่ยนายแดงไม่ได้นำเงินมาให้นะคะนายดำก็จะฟ้องนายแดงไม่ได้เนาะเพราะไม่ได้มีการทำสัญญากันเกิดขึ้นเนาะ การให้โดยปกติแล้วเนี่ยสัญญาที่ไม่มีแบบเพียงแต่ต้องมีการส่งมอบแต่กฎหมายได้กำหนดเรื่องการให้อสังหาริมทรัพย์หรืออสังหาริมทรัพย์พิเศษที่ต้องทำเป็นหนังสือแล้วก็ต้องจดทะเบียนต่อเจ้าพนักงานเนาะเพราะฉะนั้นการให้ในกรณีนี้ถ้าบุคคลทำตามแบบแล้วแต่ไม่มีการส่งมอบก็จะถือว่าเป็นสัญญาสมบูรณ์ นะคะ ทีนี้สำหรับการให้เนี่ยเขาจะมีลักษณะพิเศษก็คือมีบทบัญญัติเกี่ยวกับการถอนคืนในฐานเนรคุณเนาะ แต่คำว่าเนรคุณนั้นน่ะต้องมีกรณีดังต่อไปนี้นะคะอันดับแรกก็คือผู้รับประทุษร้ายเนาะต่อให้ ต่อผู้ให้เป็นความผิดฐานอาญาอย่างร้ายแรง 2 ก็คือผู้รับเนี่ยเขาทำให้ผู้ให้เสียชื่อเสียง 3 ก็คือผู้รับเนี่ยเขามีการหมิ่นประมาทเนาะผู้ให้อย่างร้ายแรง สุดท้ายก็คือหากผู้รับมีความสามารถที่จะตอบแทนสิ่งจำเป็นนะคะแก่ผู้ให้เนาะในยามที่เขายากไร้นะคะ แต่ผู้รับเนี่ยเขาเกิดการปฏิเสธการตอบแทนนั้นเกิดขึ้น นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ในส่วนของเรื่องการซื้อขายการแลกเปลี่ยนแล้วก็การให้นะคะ จะสรุปง่ายๆเนาะก็คือการซื้อขายการแลกเปลี่ยนหรือการให้เนี่ยการซื้อขายกับการให้ ถ้าเราจะทำการซื้อขายหรือว่าการให้ทรัพย์สินแก่บุคคลอื่นเนาะโดยส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็น2เรื่องก็คือเรื่องของอสังหาริมทรัพย์กับเรื่องของสังหาริมทรัพย์พิเศษ2ลักษณะนี้จะต้องมีการทำแบบขึ้นมา ซึ่งแบบนี้เขาจะเรียกว่าสัญญาเนาะซึ่งสัญญาของการซื้อขายเนาะจะมีรูปแบบของสัญญาคือตัวอย่างอยู่หน้า 55 นะคะ ก็จะเป็นสัญญาในเรื่องของตัวอย่างซื้อขายเนาะหน้า 57 ก็จะเป็นสัญญาจะซื้อจะขายที่ดินนะคะ 58 ก็จะเป็นตัวอย่างการแลกเปลี่ยนสัญญาเนาะส่วนสัญญาสุดท้ายก็จะอยู่หน้า 60 เป็นสัญญาการให้นะคะ ซึ่งลักษณะแบบนี้ถ้าเป็น2ตัวนี้เนาะเราจะต้องทำเกี่ยวกับสัญญานี้เกิดขึ้น แล้วก็ต้องทำต่อหน้าเจ้าพนักงานด้วย สัญญาถึงจะสมบูรณ์นะคะ แต่ถ้าไม่ได้ทำสัญญาก็จะเกิดเป็นโมฆะทันที เนาะเพราะฉะนั้นก็จะฝากเรื่องของงานเหมือนเดิมนะคะ ก็คือในท้ายบท เนาะท้ายบทที่4นะคะ หน้า 61 เนาะเป็นตอนที่1นะคะให้เราวินิจฉัยข้อที่1กับข้อที่2เนาะแล้วก็ในตอนที่2ก็จะเป็นกากบาททั้งหมด15ข้อด้วยกัน นะคะ ก็ฝากงานสำหรับวันนี้ไว้เท่านี้นะคะเนาะก็หวังว่าจะได้เจอกันนะคะในวันศุกร์เนาะถ้าครูกลับไปได้นะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ อาจารย์อายก็ขอตัวเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ